มติว่าเราเร่งเกินเที่ยงอะ เนี่ย เนี่ย มันก็จะมีซ่ามีหวีดอย่างเงี้ยนะฮะหวีด เนี่ย เร่งเกินปุ๊บหวีดเลย นะครับ แต่ปกติมันจะไม่หวีดนะ พามาดูสาเหตุที่ว่าหมุน volume เกินเที่ยงแล้วมันอีดอีดอีดเลยนะเมื่อกี้นี้นะ อ่าไอ้ volume เนี่ย มีข้อแคกนิดหน่อยนะครับ ล้างแล้วใช้ได้นะครับ แต่ก็หมุนแล้วยังอีดเหมือนเดิม สาเหตุเกิดจากตรงนี้นะฮะ ตรงนี้มันจะต้องเป็น R ปรับค่าได้ใช่ไหมเป็นเกือกม้า เป็น volume ตัวเล็กๆอ่ะ เออเขาเอาออกแล้วก็ใส่ C ลงไป ตัวนี้มันไม่มี feedback มันไม่มีป้อนกลับนะฮะ มันไม่มีตัวดึงลงกาวนะฮะ คือเป็นสัญญาณที่ต่อตรงเข้ามา แต่ว่าใช้ C เป็นตัวผ่านเฉยๆนะฮะ มันก็เลยมีเสียงอีดเพราะว่ามันไม่มี R ดึงลงกาวนะฮะ สาเหตุที่มันหวีดก็คือมันไม่มี R ดึงลงกาวนะฮะ ใช้ สิบ เค ดีกว่านะครับ สิบ เค หรือ ยี่สิบสอง เค ก็ได้นะครับ ดึงลงกาวนะครับผมกาวอยู่ฝั่งนี้นะครับ ต้องทำอย่างเงี้ยฮะ ดึงลงกาวนะครับ มันถึงจะไม่หวีดนะฮะ อันนี้มันไม่มี R นะฮะ สัญญาณเสียงเข้ามาเต็มๆเลยนะครับ มาหมดนะฮะ สัญญาณที่รบกวนจากภายนอกนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นระบบไฟเอ่ย ระบบนู่นนี่นั่น ความเสียงรบเสียงรบกวนต่างๆ พวกไดชาร์จพวกอะไรคือเข้ามาเต็มๆเลยนะฮะ เข้ามาก็เลยทำให้มีเสียงหวีดนะฮะ หมุนแล้วหวีดเพราะว่ามันไม่มี feedback นะครับ ไม่มี feedback ก็คือมันไม่มี R ดึงลงกาวนะครับ มันก็เลยวีดวีดวีด นะฮะ ทำใหม่นี้ไม่มีวีดนะฮะ มีแต่หมุนแล้วนะครับ ปกติไม่มีวีดนะฮะ แต่ถ้าหมุนเกินอย่างที่บอกมันก็จะมีเสียงซ่าเหมือนเดิมนะฮะ แต่เรื่องนี้มันหนีไม่พ้นอยู่แล้วครับผม เพราะว่าเราเร่งเยอะมันก็ต้องซ่าเป็นเรื่องปกตินะครับ สรุปสาเหตุที่เป็นหวีดก็คือ มันไม่มี R ดึงลงกาวนะครับ เอา C มาใส่แทน R นะครับ มันก็เลยเป็นอย่างนี้นะครับ ไฟซ่อมเสร็จแล้วนะครับ สามดวงนะฮะ หรี่ไฟเรียบร้อยนะครับ ไม่แสบตานะฮะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูก่อนนะครับ เดี๋ยวผมตัดสัญญาณออกเลยแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่า เสียงหวีดหายไหมนะฮะ วอลลุ่มข้อแคกไม่มีแล้วนะครับ อันนี้หมุนเกินเที่ยงมาแล้วนะครับ อันนี้หมุนสุดแล้วนะฮะ เนี่ยสุดแล้วนะฮะ ไม่มีหวีดแล้วนะครับ จัดการซ่อมเรียบร้อยนะฮะ โอเคนะ หายนะฮะ
แล้วแต่ฟ้าสิแต่ง ถึงหัวใจมันสิเจ็บเจ็บเองก็แล้วต้องเว้นแต่กรรม
อ่ะ ตัวนี้หรี่ไฟด้วยนะฮะ ไม่แสบตา
ถึงหัวใจมันสิเจ็บเจ็บเองก็แล้วต้องเว้น
ใส่หน้าปัดแล้วก็จะประมาณนี้
แต่กรรม
มืดๆหน่อยนะไม่ได้เปิดไฟ
คอยบ่เป็นพระเวสสันดรในชาติโด ที่สิยอมยกพระนางมาสีให้พร้อมเจ้า ต่อให้เป็นพระอินทร์สำแดงลงมาก็คือเก่าบ่มีไผมาพรากเจ้าจากไปได้ดอกบ่อยากรอสาดาขอหักเจ้าในชาตินี้อยู่กันอีกพันละปีเจ้าอย่างนี้จาก โอ้ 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 พระนางมา